สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Valor Pass ซีซั่นที่ 43 นะครับดูซิว่า Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับ ได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็ Valor Pass ซีซั่นนี้เนี่ยมันจะมี 2 แพ็กเกจเนาะ แพ็กเกจ 299 คูปองกับแพ็กเกจ 549 คูปองนะ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งกดเปิดคัมภีร์อะไรสักอย่างนะครับ อยู่ดีผมก็เวล 90 เลยทุกคน ผมงงมากนะครับ ขออนุญาตเปิดคัมภีร์แบบไม่ทันตั้งตัวเลยละกันนะครับในราคา 299 คูปอง แล้วทำไมคูปองเราเยอะจังเลยคัมภีร์ผู้กล้าคัมภีร์ขั้นสูงคืออะไรทำไมมีแบ่งแยกชนชั้นด้วยเอาผู้กล้าเฉยกันนะ จัดไปแล้วผมเวล 90 คืออะไรอ่ะ แล้วคือผมก็ ยินดีด้วยคุณอัพถึงเลเวล 90 แล้ว <laughs> นี่กูมาทางไหนเนี่ยทำไมกูอยู่ดีกูก็มาถึงทะลุ แล้วคือผมก็ซื้อในราคา 299 คูปอง แต่ผมได้กรอบโปรไฟล์คืออะไรอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อล่วงหน้าทุกคนแล้วผมก็ได้เหรียญ เอ้า โอ้โห แล้วผมงงจัดเลย ผมได้กรอบแบบงงๆทุกคน ผมเสียไป 299 คูปองนะ แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนผมมาเติม Valor Pass ซีซั่นที่แล้วไว้นะ แล้วก็ <coughs> กดเปิดไปทุกคน พอกดเปิดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ได้เป็นเวล 90 เลยนะครับ ได้แบบว่าไม่ตั้งใจนะนี่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตแลก skin มูรัสได้ด้วยกันนะครับผม นี่มูรัสอาริวัลนะครับ นี่ แล้วคืออยู่ดีก็ได้กรอบโปรไฟล์ได้ skin มาแบบงงๆนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ ผมก็เวล 9 ผมไม่รู้นะว่ามีคนได้เหมือนผม บ้างหรือเปล่านะน้องออมสินนะครับที่ดูช่องผมเนี่ยเขาก็เติม Valor Pass เขาก็ได้เวล 90 กันนะครับ ฉะนั้นใครได้เหมือนผมเนี่ยก็สามารถมาบอกมาอวดกันได้ว่าพี่ผมก็ได้เหมือนพี่เลยอะไรเงี้ยก็สามารถมาบอกอวดกันได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่า ผมได้คนเดียวหรือเปล่าทุกคนหรือว่ากิจกรรม bug ยังไงก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> แต่ถึงมัน bug เนี่ย GM ไม่มีสิทธิ์ดึงคืนนะ เพราะว่า ผมไม่ได้นะ ดึงคืนไม่ได้จริงแล้วดูดิ แล้วคือเหมือนซีซั่นนี้ผมไม่ต้องทำ part เลยมั้งเนี่ย skin มอทอสได้ไปที่เรียบร้อยผมโอ้โห โอ้โห แล้วอย่างได้อย่างรวดเร็วทันใจจริงๆ <laughs> แล้วคือเลือกหนึ่ง skin ผมเปิดดิ skin ไหน เอ้าโห แล้วมี skin ครบแล้ว โอ้เกลือจัดอย่างแห้งเลยอันนี้ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะ ใครสุ่มแล้วได้ไหนกันบ้างก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมก็ได้วันนี้แหละเท่าที่ทุกคนเห็นนะ ก็กำลังกดรับอยู่ทุกคน ส่วนแจก Valor Pass เนี่ยขออนุญาตแจกเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้เนี่ยเสียงหายแล้วทุกคน นะครับเล่นเกมกับไอ้พวกน้องเบคอนคุงกับน้อง ออมสินนะครับกับน้อง ชื่ออะไรวะอะไรนะกับคุณโนเอลนะครับ ผมเสียงหายแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับดูดิผมได้เอฟเฟกต์ warp ได้อะไรเต็มเลยทุกคนดูดิ คือผมยังไม่ทำ quest บ้าอะไรเลยผมอยู่ดีผมก็ได้ของแบบงงๆทุกคน เลเวล30เอาอะไรดีเอาเหรียญเนี่ยครับผม <coughs> เหรียญแลก skin ดีกว่านะครับมีชุดด้วย แลกกันแบบรัวๆรัวๆเลยอะเรื่องเนี้ย แลกกันรัวๆจริงนี่ทุกคนก็ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวที่ดวงดีหรือเปล่านะทุกคนอาจจะมีคนอื่นด้วยก็ได้นะ หรือว่ามัน bug วะถ้ามัน bug นี่คนรีบเติมนะครับ <laughs> ทุกคนรีบเติมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำกิจเป็นคลิปขอบคุณ 10,000 Subscriber นะแล้วแจก Valor Pass ทั้งหมด 2 อันนะครับฉะนั้นผมจะแจกในคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ขออนุญาตเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ถ้าผมได้แต้มผลงานใน25 ผลงานแบบงงๆโอ้โหแล้วได้ skin เซริก้าแบบงงๆมันคืออะไร ปัจจุบันมีค่าผลงานปัจจุบัน 1,800 bug จริงอ้าวอย่างนี้ก็ bug ปะเนี่ยอันนี้คือ bug ปะ bug ปะเฮ้ย bug ไอ้เหี้ยกูมี 1,600 กูมี 1,600 กูหมุนได้จนจบเลยอย่างเงี้ยเอา bug ทุกคนรีบเลยทุกคนรีบเลยจริง รีบเลยรีบเข้าเกมมากด <coughs> เลยทุกคน ไอ้กิจกรรมนี้ bug จริงเนี่ยผมเล่นหมุนหมดเลย ผมเล่นหมุนหมดเลยอย่างงี้ผมก็มีหมุนครบเดือนพอดีดีกันเนี่ยโอ้โหแล้วกูเปิด Valor Pass แล้วคือกูได้หมดเลยเนี่ย กูได้ทั้งกรอบโปรไฟล์ได้ทั้งของรางวัลเยอะแยะมากมายในขณะที่คนอื่น <laughs> ยังไม่ได้หรือเปล่าวะทุกคนบอกว่าตอนนี้มัน bug ไว้ทุกคนจริง bug จริงทุกคนต้องรีบนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ skin นะครับเฮ้ยแล้วกูต้องเหมาตู้เนี่ย เฮ้ยเอา skin ก่อนไม่เอา warp โอ้โหเอาชุดมาทำไม โอ้โหหมดแล้ว แล้วของรางวัลอย่างลืมกว่ารับทั้งหมดเลยจบๆไปผมได้บัตรกันดาวมา โอ้เยอะจริงทุกคน ผมงงว่ามันคืออะไรวะเนี่ย Valor Pass season เนี้ยงงไปหมดเลยอะเมาจัดหรือว่าอุยเจมแจกวะ นะครับประมาณนี้เลยสำหรับของรางวัลวันนี้ก็จะมีกันก็คือกิจกรรม เติมแค่10คูปองแล้วก็รับจำนวนที่กำหนดนะตามนี้เลยทุกคนก็แค่เติม10คูปองเท่านั้นนะครับคุณก็ทำการ login ไปนะครับแล้วก็มีเนี่ยกิจกรรมอัปเกรด skin จะมาในวันที่4ธันวาคมทุกคน เอาเฮ้ยไม่ใช่ล่ามณีแลก skin นะครับโอ้โหหวังว่า skin ที่ผมอยากได้จะมานะครับในอนาคตนี้นะครับก็ กิจกรรมนี้ได้หลายได้มากเลยนะพวกกิจกรรมแบบล่ามณีแลก skin มันจะใช้ในการ หามณีนะครับซึ่งการหามณีเนี่ยมันดีมากๆเลยนะเพราะว่าบางทีเราได้มณีที่มันแพงเนี่ยมันก็สามารถลดราคามาได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเหมือนผมโดน GM ล่อแล้วทุกคนมันหลอกให้ผมเติม Valor Pass ก่อนนะโอ้โห แย่จริงๆนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมก็ได้ไปที่คลังก่อนนะทุกคน ไปที่คลังแล้วกดไปที่ Valor Pass เซน25เนี่ยนะ24ไม่ใช่เหรอเนี่ยอันไหนอะอันเนี้ย ได้5แต้มแล้วนี่คืออะไร โอ้ยงอไงเงาจัดเลยอย่างงง กูยังไงเงาเลยโอ้แล้วคือผมหมุนแบบต้นซีซั่นผมหมุนหมดละ <laughs> ประมาณนี้เกือบหมดแล้ว3อันนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะคลิปที่ลงคลิปที่แล้วนะครับออกโตเทนอีกแล้วโอ้โห แล้วผมที่ผมต้องเข้าช่องออโตเทียนเพราะว่าอะไรนะทุกคน เพราะว่า ผมอ่ะต้องไปลงคลิปในช่องนั้นนะครับผมช่องรองผมนะครับก็มาดูกันเลยผมทำไป สักกี่คลิปว่าคลิปเดียวนะครับ คลิปนี้ยอดวิว200เฉยเลยขนาดลงช้านะครับผมสวัสดีคุณรักอินดี้ด้วยนะครับผมรอไบโอเจ้าสาวแล้วกันนะครับผ่านผมไม่ดีดวงผมไม่ดีนะได้ 40% ก็จริง <laughs> ได้ 40% จริงๆเอาได้แต่ผมว่าไม่คุ้มไม่อยากผ่านเงินโอ้โหรวยจัดนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะผมได้ 50% นะครับสวัสดีคุณเบคอนคุงด้วยนะครับว้าวสวัสดีคุณโจเซฟโจซานะครับ skin nakroth อันนี้สวยมากครับสวยไม่แพ้ Dimension เลยอุ้ยสวัสดีโจเซฟด้วยนะสวัสดีคุณเบคอนคุงนะครับตอนไม่มีเงินเดี๋ยวเข้ามาว้าวเลยนะครับไม่คอมเมนต์อะไรกี่คอมเมนต์ไม่ได้สวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะครับหมดเวลาแล้วคือสวัสดีคุณทาสกายนะสวัสดีนัทพงศ์ด้วยนะครับสวัสดีคุณอาจเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณซีโร่สวัสดีคุณเนโอนีโอด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาดูคลิปนี้จบนะครับไว้เจอกันดูคลิปหน้าแล้วกันใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า2-1สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมนะอย่าลืมบอกนะว่าใครเติม Valor Pass แล้วก็ เอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งเติม Valor Pass กันนะสำหรับคนที่ยังไม่มีชื่อสุ่มนะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราสุ่มแจก2 Valor Pass ให้กับคนที่มาดูคลิปเราแบบว่าประจำนะก็ได้แก่คุณพวกคุณโจเซฟคุณชลทานคุณคมกิจหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปไล่ดูแล้วกันว่าเหลือใครบ้างที่ยังไม่ได้แล้วกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปขอบคุณ10 10 หมื่น <laughs> 10 10เขาเรียกว่าอะไรวะ 10K Subscriber นะครับก็จะแจกตอนนั้นเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเสียงไม่มีด้วยก็เลยไม่อยากแบบทำคลิปนะครับก็ค่อยทำพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกันนะครับก็ค่อยมาอัดแล้วก็ขอบคุณทุกคนนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย